My eyes, and I'm ready to go. Lead me into the
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับสำหรับทางเข้ากลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลและโปรโมชั่นดีๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคู่ที่จะหยิบมาฝากกันในวันนี้จะเป็นคู่ในศึกโคปาซูมาเดริกาน่าระหว่างโตลิก้าพบกับเซาเปาโลสำหรับความเห็นของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านโตลิก้าตัวแทนจากลีกชิลีฟอร์มของพวกเขาสามนัดหลังเก็บชัยชนะไปถึงสามนัดยิงได้ถึงเจ็ดประตูเสียหนึ่งประตูเท่านั้นส่วนฟอร์มฝั่งผู้มาเยือนเซาเปาโลฟอร์มยังเอาแน่เอานอนไม่ได้สามนัดหลังชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งแถมตัวเจ็บเกือบครึ่งทีมสามนัดผลิตสกอร์ได้แค่สองลูกเท่านั้นเรทราคาวันนี้เปิดมาที่เซาเปาโลต่ออยู่ปอปอด้วยฟอร์มที่สวนทางกันชัดเจนนัดนี้ขอเลือกเชียร์กับฝั่งเจ้าบ้านโตลิก้าที่ฟอร์มกำลังดีแถมได้เล่นในบ้านวันนี้เบียดเอาชนะไปได้ไม่ยากแน่นอนครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่าสองสองสองด้วยนะครับขอบคุณครับ
Like lately you're.